สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับเมนูเพื่อสุขภาพกับเราอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เมนูดีๆของเรานี้นะคะ รับรองว่ามีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ รับพลังงานนะคะ น้ำตาลเป็นศูนย์นะคะ ลดน้ำหนักแล้วดีท็อกซ์สูตรนี้ไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ ทานออกมาแล้วดีต่อสุขภาพล้วนๆเลย คนไหนที่ชอบสุขภาพโดยเฉพาะสตรีนะคะ สูตรนี้ดีมากเลยค่ะ
สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ อันดับแรกนะคะ แตงกวา แตงกวานี่เราใช้ผลยาวๆแบบนี้นะคะ สองลูกนะคะ แอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ลหนึ่งลูกนะคะ อันนี้ก็แอปเปิ้ลเขียวนะคะ แอปเปิ้ลเขียวก็หนึ่งลูก ต่อไปค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ก็หนึ่งลูกนะคะ หลังจากผลไม้สี่ชนิดนี้แล้ว ต่อไปนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เก็บ เก็บลูกดำๆแบบนี้มานะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นี่เก็บมาชั่งให้ได้หนึ่งร้อยกรัมนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่หนึ่งร้อยกรัมค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ จากเก็บมาเสร็จแล้วนะคะ ล้างน้ำ ล้างหลายๆน้ำนะคะ เพราะว่ามันมียางนะคะ ล้างยางออกนะคะ หลายๆน้ำ นะคะ ล้างน้ำ ต่อไปค่ะ ผักผลไม้ที่เราเลือกมานะคะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ เราจะใช้ทั้งผิวนะคะ เพราะนั้นเราต้องล้างนะคะล้างน้ำนานๆหน่อยนะคะ เพราะเราจะใช้ผิว เพราะในผิวแตงกวานี้มันมีประโยชน์นะคะ ทุกทีเรากินแตงกวาเราจะปอกทิ้งนะคะ จริงๆแล้วแตงกวาประโยชน์อยู่ที่ผิวนะคะ แต่นี้การที่ป้องกันยาฆ่าแมลงนะคะ ทั้งมะเขือเทศนะคะ ก็เช่นกันนะคะ เราใช้ทั้งผิว แอปเปิลเขียวก็เช่นกันค่ะ ล้าง ผลไม้ทุกอย่างล้างนะคะ อันดับแรกเราจะแตงหั่นแตงกวาก่อนนะคะ แตงกวา เราตัดตรงส่วนปลายออกนะคะ หลังจากนั้น ผ่านิดนึงค่ะ แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตัดส่วนส่วนหัวนะคะ ส่วนปลาย ผ่ากลาง เดี๋ยวเราหั่นนะคะ ต่อไปนะคะ มะเขือเทศ มะเขือเทศก็ผ่านะคะ ผ่ากลาง ผ่ากลางรูปแบบนี้นะคะ เราจะไม่เอาชิ้นใหญ่มากนะคะ อันนี้มะเขือเทศค่ะ ต่อไปนะคะ แอปเปิลเขียว ต่อไปนะคะแอปเปิลแดงแอปเปิลแดงก็มาเช่นกันค่ะแล้วก็ฝานแกนกลางเราไม่เอานะคะ
ผลไม้ที่เรานำมาใช้นะคะ เราก็นำผลไม้ที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ออกมาใช้ ถ้าใครไม่มีแอปเปิลมีกีวีนะคะ หรือมีอะโวคาโด หรือมีแตงโมก็แล้วแต่นะคะ หรืออาจจะเป็นส้มมะนาวก็ได้นะคะ เราสามารถปรับได้นะคะ ผลไม้ที่ใช้นะคะ สามารถปรับได้ แต่ขอให้เป็นผลไม้ที่ไม่มีรสหวานนะคะ คือรสหวานมากไม่ดีนะคะ เพราะรสหวานมากมันจะเป็นผลไม้ที่ให้น้ำตาลนะคะ เพราะนั้นเน้นผลไม้ที่ไม่มีรสหวานมากนะคะ หวานเล็กน้อยได้ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เราก็ดัดแปลงได้นะคะ สูตรนี้สามารถปรับเปลี่ยนผลไม้ได้
ต่อไปนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราล้างน้ำเอาไว้ที่เราเก็บไว้ได้หนึ่งร้อยกรัมนะคะเสร็จแล้วน้ำค่ะน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหรือถ้าใครไม่มี มิลลิ ตวงก็ครึ่งแก้วนะคะแต่น้ำในที่นี้ขอเป็นน้ำต้มสุกน้ำต้มสุกแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะน้ำต้มสุกทิ้งไว้ให้เย็นใส่ไปหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหรือว่าครึ่งแก้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็บีบนะคะบีบให้แตกคั้นน้ำพูดง่ายๆคือคั้นน้ำนะคะ อันนี้เราคั้นเสร็จแล้วนะคะคั้นเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้หลังจากเราคั้นเสร็จแล้ว เตรียมภาชนะอีกใบหนึ่งมานะคะเอากระชอนนะคะกรอง จะกรองเอาแต่น้ำนะคะ อันนี้ไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ไปค่ะเตรียมหม้อมานะคะน้ำเปล่าน้ำเปล่าใส่ลงไปสี่ร้อยมิลลิลิตร เสร็จแล้วนำมาตั้งไฟค่ะนำมาตั้งไฟนะคะ น้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะถือว่าเดือดจุดถึงจุดเดือดแล้วปิดไฟนะคะ หลังจากนั้นนะคะเอาน้ำที่ต้มเดือดเมื่อสักครู่นี้เทใส่ลงไปในชามมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เรา คั้นเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะบางคนสงสัยว่าทำไมต้องเอาน้ำร้อนมาใส่อันนี้เป็นการกำจัดยางนะคะถ้าเราไม่เอาน้ำร้อนมาใส่แบบนี้ทำให้มะม่วงหาวมะนาวโห่นั้นมันมียางนะคะทำทำอาหารหรือทำเครื่องดื่มต่างๆจะทำให้ยางติดภาชนะแล้วก็ทำให้อาหารนั้นไม่อร่อย เทน้ำร้อนลงไปแล้วก็ใช้ใช้ช้อนใช้คนนิดนึง นะคะอันนี้ยางจะไม่มีนะคะสังเกตดูได้นะคะคือถ้ามียางน้ำม่วงหาวมะนาวโห่จะมีฝ้านะคะมีฝ้าขาวๆลอยขึ้นมาทำให้เหนียวฝืดแต่ถ้าใส่น้ำร้อนลวกลงไปแบบนี้นะคะยางจะหายไปหมดเลยนะคะนี่คือวิธีการกำจัดยางน้ำม่วงหาวมะนาวโห่แบบผลสุกอันนี้ยางไม่มีแล้วนะคะ ทิ้งเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อไปค่ะ เตรียมขิงมานะคะ ขิงเราก็หั่นเป็นแง่ง ขิงนะคะ ขิงปอกแล้วหั่นให้ได้สามสิบกรัมนะคะ ขิงใช้สามสิบกรัม ขิงนี่เป็นยาช่วยแก้ท้องอืดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ขิงนะคะ ต่อไปค่ะ สับปะรดนะคะ เตรียมสับปะรดมาหนึ่งชิ้นนะคะ หั่น หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ สับปะรด ถ้าเราไปซื้อมาทีละเยอะๆนะคะ ผลไม้หลายๆอย่าง มันก็ทำให้เราต้นทุนแพง เพราะฉะนั้นซื้อผลไม้ที่เป็นแพ็คนะคะ แพ็คหนึ่งมีหลายๆอย่างนะคะ แอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง อะไรอยู่ด้วยกันหลายๆอย่างอย่างนี้มันจะประหยัดแล้วก็ราคาถูกนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมโถปั่นมาค่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องใส่นะคะ ให้ใส่ขิงลงไปก่อน เพราะขิงนี่จะแข็งที่สุดในบรรดาที่ปั่นนะคะ ตามด้วยสับปะรดนะคะ เสร็จแล้ว ตามด้วยแตงกวา นะคะ ใส่สามอย่างนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้ตักน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ใส่ลงไปประมาณสักสองทัพพีนะคะ เราจะยังไม่ใส่เยอะนะคะ
เวลาปั่นโถแรกนะคะ ปั่นออกไปนานๆแล้ว น้ำที่เราปั่นจะรู้สึกออกสีคล้ำๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ บอกว่าทำไมดูตัวอย่างสูตรได้มันสีแดงนี่ทำไมเป็นสีดำ หลังจากปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาเทใส่โหลค่ะ
ตอนต่อไปนะคะ เตรียมกามานะคะ เตรียมกามาค่ะ เราเตรียมกามานะคะ เตรียมกระชอนมากรอง น้ำ น้ำผลไม้ปั่นเมื่อสักครู่นี้ที่เราปั่นนะคะ เอามาเทนะคะ เทกรอง
สูตรนี้ทานได้สองแบบนะคะ คนไหนที่ชอบทานกากไปพร้อมๆกันก็ไม่ต้องกรองนะคะ แต่คนไหนที่ไม่ชอบทานกากชอบทานน้ำก็กรองอย่างที่ตัวอย่างที่เราทำให้ดูนะคะ ทานได้สองวิธีค่ะ
ต่อไปนะคะ ผลไม้ที่เหลือคือมะเขือเทศนะคะ แอปเปิลเขียว แล้วก็แอปเปิลแดง ตามด้วยน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เช่นกันค่ะ ค่อยๆใส่ไปสักสองทัพพีก่อนนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะ อันนี้ก็เอามาปั่นเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็นำมากรองเหมือนเดิมค่ะ หลังจากเรากรองกรองน้ำที่เราปั่นเสร็จหมดหมดหมดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะน้ำม่วงหามมะนาวโห่ที่เราเหลือนะคะ เอามาผสมเลยค่ะ ผสมลงไปเลยนะคะ ตอนแรกๆดูสีสันเหมือนจะไม่น่ากินดูมันดำๆนะคะ แต่พอเวลาใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะแดงขึ้นมาเองค่ะ น้ำม่วงหามะนาวโห่ที่เหลือนะคะ ใส่ไปทั้งหมดเลย พอดีเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ช้อนนะคะ ช้อนคนนิดนึง คนให้ส่วนผสมทั้งหมดมันเข้ากัน
เราก็ใช้ช้อนคนนะคะ ส่วนผสมข้างล่างกับน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราเทลงไปนะคะ ให้เข้ากัน เสร็จแล้วส่วนผสมของเราก็พร้อมทานแล้วนะคะ ถ้าใครชอบเย็นๆก็สามารถใส่น้ำแข็งได้ หรือไม่บางคนอาจจะทำใส่ขวดแช่ตู้เย็นทานก็ได้ อันนี้จะดูสีเหมือนขุ่นๆนะคะ เพราะว่ามันมีตะกอนตะกอนของเศษผักผลไม้ที่เราปั่นนะคะ อยู่ก้นแก้ว อันนี้ของเราก็พร้อมทานแล้วนะคะ แก้วนะคะ ก็คนไม่ต้องแก้วใหญ่มาก ถ้าแก้วใหญ่มากนั้นทานไม่หมด เสร็จแล้วใบสะระแหน่ค่ะ ใบสะระแหน่มาใส่ลงไป เพราะในใบสะระแหน่นั้นจะมีสารเมนทอล ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วมีกลิ่นหอมนะคะ นี่คือเทคนิคทำไมถึงต้องใส่ใบสะระแหน่ บางคนสงสัยว่าหน้าปกของเราทำไมถึงน้ำใส สังเกตที่กานะคะ กาลูกใหญ่ ทิ้งไว้นานๆนะคะ น้ำตะกอนมันจะตกตกข้างล่าง น้ำบนใส เราก็เทกรองใหม่ได้ค่ะ เอาแต่น้ำใสๆมานะคะ พอเอาน้ำใสๆมาข้างล่างมันก็จะแดงแบบนี้นะคะ ถ้ามันไม่เต็มเราสามารถเพิ่มน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ลงไปได้ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนสูตรได้ แต่นี้เราปรับเปลี่ยนไม่มากนะคะ แค่เทเอาน้ำใสๆออกมาแล้วเอาตะกอนทิ้งไปก็จะได้น้ำใสแบบนี้ แล้วก็เติมน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ลงไปอีกเล็กน้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วฝากทำทานนะคะ รับรองสูตรนี้ได้ผลค่ะ มีแต่พลังงานแต่ไม่มีน้ำตาลดีต่อสุขภาพ ถ้าชอบวิธีการทำของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เน้นนะคะ สูตรนี้มีประโยชน์จริงๆค่ะ